สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกุมนะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเข้าไปฟังขอบคุณที่กดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์นะคะ ดวงชะตาของในชาวราศีกุมทิศทางในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะคะ ดวงของคุณต้องบอกว่ามีโอกาสได้จับเงิน หมื่นเงินแสนเงินล้านนะคะ ตามรากบุญของตัวคุณเองนะ เพราะฉะนั้นมีจังหวะที่ดีแล้ว ดวงชะตาของในชาวราศีกุมในเรื่องของการงาน ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆจะบังเกิดขึ้น ทำให้คุณนั้นสามารถไปปรับใช้ในรูปแบบของงานของคุณให้รอด ให้มีลูกค้าเพิ่มขึ้น ให้ เจ้านายเห็นผลงาน ให้ยอดมันคงอยู่ ให้กิจการนั้นไปต่อไปได้ หรือแม้กระทั่งพนักงาน ถ้าคุณไม่ดิ้นรนตอนนี้นะ คุณจะรู้สึกเหน็บหนาวมากๆ เพราะฉะนั้นมีโจทย์ให้เลือกทางเดียวคือไปข้างหน้าให้ได้ เพราะฉะนั้นในชาวราศี กุมนี่ต้องอดทนมากๆ คุณจะมีงานเก่าที่ทำผิดพลาดต้องกลับไปแก้ไข งานเก่าที่ต้องกลับไปเคลียร์ งานเอกสารหรือปัญหาอะไรต่างๆ ที่คุณจะต้องกลับไปทำให้มัน ชัดเจนหรือมันถูกต้องหรือมันผ่านไปได้ เรื่องเก่าๆอ่ะได้สะสางแน่นอน อยู่ๆก็แบบ เรื่องตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างเงี้ย โดนผู้ใหญ่เรียกไปว่า โอ้โห เฟลสุดอย่างเงี้ย คือแบบท้อมาก จริงๆตอนนี้พลังงานหลายๆราศีนะ อาจารย์จะบอกว่า รู้สึกท้อ รู้สึกเจอ เจอเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาทำให้แบบ อยากพักอยากไปไหนไกลๆ แต่มันก็ไปไม่ได้หรอกชีวิตมันก็ต้องไปข้างหน้า ทำให้ท้อหนัก เมื่อก่อนนี้อาจจะไม่ค่อยคิดอะไร ตอนนี้ขี้น้อยอกน้อยใจมาก เพราะฉะนั้นถ้าฟังคลิปนี้ก่อนแล้วโดนใครว่า หรือโดนใครกล่าวหาอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่ต้องแคร์ไปต่อนะคะ แล้วก็ดวงของคุณต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินถึงแม้มันจะดูผันผวน ดูหนักหนา ดูแบบวิตกมาก ดูแบบเงินหมด ปัญหาเยอะ อยู่ๆมันก็มีทิศทางเข้ามาได้อย่างแน่นอนนะคะ แต่มันก็น่ากลัวตรงที่มีทิศทางของการออกไปอย่างแน่นอนอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูเหนื่อยอย่างเลย เพราะฉะนั้นจัดสรรให้ดี บางคนฟังคลิปของอาจารย์เนี่ยมา ตั้งแต่ต้นต้นปี เขาก็ค่อยๆปรับ อย่างจะต้องมีภาระในการจ่ายค่างวดรถหรือบ้าน เขาใช้การเนี่ยระหว่างเดือนหารายได้พิเศษอ่ะแล้วก็โยนไปจ่ายจ่ายจ่าย สุดท้ายพอสิ้นเดือนไม่ค่อยรายจ่ายหนักๆ เพราะเราได้จ่ายไปหมดแล้ว แต่ถ้าในบางคนรอเนี่ย ทีนี้แล้วก็ช่วงจังหวะเวลาที่ ตัวเราเองก็นอย ตัวเราเองก็จะเป็นแบบกังวลวิตก ฟุ้งซ่าน จิตตกอยู่แล้ว เรื่องเก่าๆก็คิดใหญ่ รวมถึงสถานการณ์ใหม่ๆด้วยมันดูแย่ไปหมดเลย เพราะฉะนั้นดวงของในชาวราศีกุมอาจารย์บอกเลยวางแผนเรื่องเงินดีๆ เรื่องรายจ่ายเราวางแผนดีๆเลย เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ นะคะ เงินจากการค้าขาย เงินค้าขายยิ่งถ้าเป็นพวกที่ พืชสวนไร่นาอย่างเงี้ย หรือการค้าขายเกี่ยวกับ คนที่ทำเรื่องก่อสร้าง นะคะ หรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับเนี่ยการที่ทำระบบอะไรก็แล้วแต่ที่จะได้เงินเป็นก้อน เรื่องที่ดินอสังหารายในหน้า หรือแม้กระทั่งเงินที่กู้ยืม นี่นะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามา หมุนเวียนได้อย่างแน่นอน แต่ยังไงก็แล้วแต่อยู่ๆก็จะมีคนเนี่ยเข้ามาขอยืมเงิน นะคะ ยังไงก็หลีกเลี่ยง คิดให้รอบคอบในเรื่องของรายจ่าย นะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือคนอื่นจนกระทั่งตัวเองนั้นทุกข์ใจได้ เพราะฉะนั้นในชาวราศีกุม เริ่มที่จะฟื้นแล้ว แต่ถ้ายัง เนี่ย ใจดีอยู่มากๆ ทีนี้เราก็ทุกข์แน่ แต่ถ้าคนนั้นเขาเคยมีบุญคุณกับเราล่ะ ก็ให้ตามสมควรที่ตนไม่เดือดร้อน นั่นเองนะคะ ก็มีจังหวะดีๆที่เข้ามา ส่วนในเรื่องของความรักนั้นคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของเนื้อหอมเด็กยัง ยังชอบเนี่ย ทีนี้แล้วก็เด็กมันยั่วได้หลวมตัวไปหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีกุมยังไงก็คนต่างเพศ หรือคนต่างอายุต่างกันไปเลย นะคะ แก่กว่ากันเป็น สิบยี่สิบ ปีก็มาหลงรักอะไรอย่างเงี้ย มีเรื่องแปลกๆ หรือไม่ก็คน อายุสูงไปเลยนะ หรือคนที่โอ้โหเจอปุ๊บทำไมมัน รู้สึก เหมือนแฟนเก่าเลย หน้าตา เหมือนคนที่ฉันเคยรักมันก็รักไปง่ายๆ เพราะมันจะมีการเวียนคืนย้อนเจออย่างเงี้ย เจอคนที่นิสัยใจคออะไรเหมือนๆกัน เพราะฉะนั้นเรื่องความรักจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างแปลกๆหน่อยนะ แต่ถามว่าดีไหม โอเคได้อยู่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นแล้วก็ไปได้ ก็หาเวลาพักผ่อนร่วมกัน อะไรใดๆก็แล้วแต่ในชาวราศีกุมชั่วโมงนี้ถ้ามีคนเข้ามา แล้วเขาสามารถนั่งฟังเรื่องราวของคุณได้จนกระทั่งคุณพูดจนเหนื่อยหมดแล้ว คนนั้นเนี่ย คือ คนที่ความสัมพันธ์นั้นมันมาดี และก็จะไปต่อกันได้ยาวๆแต่ถ้ามาถึงก็มีแต่ เรื่องของคุณหรือจะชวนไป เรื่องอะไรแบบอย่างนั้นตลอดเวลาแต่ไม่เคยรับรู้ในเรื่องปัญหาของเราอันนี้ผลักไปให้ไกลเลยนะเพราะตัวคุณเพิ่งจะลุกขึ้นมายืนได้ยังไม่ค่อยแข็งแรงเลยก็ยังไม่พร้อมที่จะไปหนักหนากับเรื่องอะไรที่กับคนที่มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรประมาณนี้เลยนะสั่งล่วงหน้าเลยนะคะในชาวราศีกุมนะคะยังไงก็ชีวิตคู่อีกเรื่องนึง ชีวิตคู่หาเวลาพักผ่อนกันบ้างนะคะเพราะเวลาก็ไม่ตรงกันอย่าง สามีทำงานนะคะภรรยาอยู่บ้านอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เจอกันบางทีก็รู้สึกน้อยอกน้อยใจบ้างแต่ก็หรือรอคอย รอคอยที่เมื่อไหร่เขาจะชวนไปเที่ยวไปพักผ่อนบ้างหรือว่าไปไหนก็ชวนไปบ้างอย่างเงี้ยไม่มีคำพูดนี้เลย ต้องไม่ต้องรอถ้าฟังคลิปนี้อยู่ก็คุยกันนะคะคุยกันให้ครอบครัวนั้นสมบูรณ์ความรักนั้นเบ่งบานขึ้นมันจะเอาอะไรข้างหน้ามันก็จะเป็นความสามัคคีที่ทำง่ายได้ง่ายขึ้นเพราะจังหวะเวลาคุณมาดีนั่นเองนะคะ เอาล่ะส่วนเรื่องโชคลาภมีไหมมีสิเงินมันจะเข้ามาแปลกๆนะเออเข้ามาเป็นเงินก้อนๆเลยแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับ บุญในอดีตที่คุณสร้างไว้ด้วยนะเออเพราะฉะนั้นใครที่เป็นมนุษย์ท้ออยู่นะ บุญทานฉันก็ทำทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้นะคะไม่ต้องท้อเดี๋ยวถึงเวลามันจะมาเองแล้วถ้าถามว่าช่วงเวลาที่มันยาก ที่เราคิดว่าไม่รอดแล้วแต่ทำไมนะตอนนี้มันรอดมันก็คือบุญเก่าที่ได้สะสมมานั่นเองจงเข้าใจกับมันเราจะได้เบิกบานทุกขณะจิตนั่นเองนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกุมก็ประมาณนี้นะคะใครจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เจนทักในไลน์ส่วนตัวนะคะ ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะแล้วก็ตอนนี้ ใครที่ถามหาเหรียญคู่ขวัญนะคะเหรียญครุฑปีพศสิบเจ็ดและเหรียญตราแผ่นดินปีศูนย์ห้านะคะสามารถสั่งซื้อใน ไลน์ Shop ได้เลยนะคะไปพกติดตัวแล้วก็แขวนหน้ารถได้นะคะแล้วก็ แขวนที่บ้านได้โต๊ะทำงานได้เป็นพลังงานที่ อย่างน้อยก็เป็นความเชื่อที่จะทำให้ตัวของเรานั้นรอดพ้นจากในเรื่องของพลังงานด้านลบต่างๆหรือพลังงานของผู้ผีปีศาจนั่นเองนะคะก็ทำให้เรานั้นเบิกบานบางคนนี่เกิดในสภาวะที่โอ้โหไม่อยากทำอะไรเลยคือแบบ เหมือนคนป่วยแต่ก็ไม่ป่วยนะเออโบราณจะถือว่ามันได้โดนรบกวนจากสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเองค่ะอืม